สำบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับฟาร์มมีศรีสุขอีกแล้วครับท่าน มื้อนี้มาปลูกบักม่วงครับ บักม่วง บักม่วงที่เตรียมไว้นะครับ เอามาปรับสภาพดินไว้นะครับ ห้าต้นครับ ก็จะมีโชคอนันต์สองต้น แก้วขมิ้นหนึ่งต้น เขียวสามรสหนึ่งต้น แล้วก็แดงจักรพรรดิหนึ่งต้นนะครับ
ครับ ต่อไปมาเบิ่งขั้นตอนนะครับ ก็คือเฮาสิมาปลูกบักม่วงนี่ครับ ห้าต้นนี่ครับ ก็ย้ายตามหลุมครับ เรียงตามสายพันธุ์นะครับ เฮาก็มากรีดก้นถุงเบิ่งฮากขด รากขด รากขดเฮาก็ตัดออกครับ ต้องตัดออกครับ อย่าให้มันขดต่อ เดี๋ยวรากมันจะบ่เดินครับ เราต้องตัดออกนะครับ แล้วก็ลงหลุมปลูกนะครับ ต้นแรกนะครับ ตัวนี้จะเป็นแดงจักรพรรดิครับ นะครับ ต้นต่อไปเหมือนเดิมครับ ตัดก้นออกก่อน แล้วก็เบิ่งรากขดครับ ต้นต่อไปจะเป็นโชคอนันต์ครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็จะไปต้นต่อไป ตัวนี้ก็จะเป็นโชคอนันต์คือกันครับ เหมือนเดิมครับ ก็คือการตัดรากขด เราต้องให้รากมันเดินครับ รากขดต้องตัดออกครับ ก็เตรียมหลุมเตรียมหยังไว้แล้วก็ ตอนนี้คือขั้นตอนที่ปลูกอยู่ครับ ตอนนี้เราก็ต้องมาตัดก้นเบิ่งรากขดรากหยังมัน แล้วก็ลงหลุมปลูกนะครับ ตามปกติที่การปลูกทั่วไปครับ คันเราบ่ตัดรากขดเด้อครับ มีปัญหาแท้ครับ เพราะว่าหนึ่งอะ เขาว่ารากมันจะไม่เดิน ต้นมันจะไม่เจริญเติบโต มันจะทำให้ฮากเน่าลามไปหาลำต้นครับ ตัวนี้ต้องเบิ่งดีๆครับ ต้องเบิ่งดีๆนะครับ ในส่วนของการตัดเบิ่งรากนะครับ พอเราปลูกแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการวางระบบน้ำนะครับ วางระบบน้ำ ว่าจะเฮ็ดแนวใด เดี๋ยวเบิ่งการวางระบบน้ำครับ มีต่อครับตรงนี้นะครับ เราจะกรวดดินไปตามหลุมนะครับ กรวดใส่ต้นไม้นะครับ กรวดดินที่เราขุดออกนะครับ ใส่หลุมครับ
ครับ เดี๋ยวเราก็มาวางระบบน้ำครับ ระบบน้ำจะเป็น หัวน้ำหยดครับ หัวน้ำหยด ลงตรงๆใส่ต้นเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ
ครับเราจะมาวาง ระบบน้ำโดยระบบน้ำที่ผม เตรียมไว้จะเป็นหัวน้ำหยดครับ หัวน้ำหยดที่เป็น4 ลิตรต่อชั่วโมง4 ลิตรต่อชั่วโมง แต่ว่าผมจะเพิ่มปริมาณอยู่โดย วิธีการผมจะบากลูกยางบากยางที่มันอยู่ข้างใน ให้น้ำมันได้หลายขึ้นกว่าเก่านิดหน่อยครับ หลายขึ้นกว่าอาจจะประมาณอยู่ถึง10 ลิตร แต่มีสเปคอื่นครับแต่มันมีขนาด8 ลิตรต่อชั่วโมงอยู่แต่ว่า มันเบิดก่อนครับ มันเบิดก่อนแต่ว่าจังใด ก็ต้องมันมาดูแลครับเพราะว่าเรื่องเถื่อมันมีพวก ขี้ไคลน้ำ พวกเศษเป็นดันทำให้หัวน้ำหยดมันบ่ไหล ต้องมาเบิ่งอยู่ตลอดครับคันมันบ่ไหลต้องมาทำความสะอาดนะครับ ซึ่ง ท่อที่ผมใส่ก็เป็นท่อ20 มิลนะครับ สาย PE 20 มิลนะครับที่มาใส่ต่อระบบน้ำ ต่อไปแล้วก็เดินสายเข้าไปตามต้นไม้นะครับแล้วก็ใส่หัวน้ำหยดนะครับ กับ ท่อไมโครที่เป็นสายยาวประมาณ50 เซนนะครับต่อออกมาปักใส่ตามต้นไม้นะครับ ก็จะประมาณนะครับ ในส่วนของการต่อหัวน้ำหยดนะครับ มันจะดีตรงใดซอยให้เราหลายๆครับเราบ่ต้องมาเฝ้าครับพอดีถ้าเราบ่ได้ดูตลอด นะครับเราบ่ได้อยู่ตลอดเราก็ต้องใช้วิธีนี้ครับ ซึ่งคุ้มค่าครับผมใช้แผงเดียวในการดูแลระบบน้ำทั้งสวนนะครับ แผงเดียว ในการดูแลระบบน้ำทั้งสวนนะครับโดยใช้ปั๊มไดโวสูบขึ้นจังซี่แหละครับ ก็ต้องมาใช้ประโยชน์ มันได้หลายที่สุดครับใช้ประโยชน์ได้เยอะที่สุด
ครับ พามาเบิ่งครับ หลังจาก แล้ว ต้นแรกนะครับนี่ต้นแรกเป็น แดงจักรพรรดิครับ ติด มินิสปริงเกอร์ เฮ้ยใช้แบบหัวน้ำหยดครับเป็นหัวน้ำหยดครับ ต้นแรกนะครับ แดงจักรพรรดิ ครับต้นต่อมาครับ ตัวนี้ โชคอนันต์ครับ โชคอนันต์ ติดหัวน้ำหยดเหมือนกันครับ โชคอนันต์ นะครับตัวนี้ ก็โชคอนันต์ครับ โชคอนันต์มีดอกแล้วครับตัวนี้ มีดอกแล้ว ต่อด้วยอันนี้แก้วขมิ้นครับ แก้วขมิ้นต้นที่ 4แก้วขมิ้น ต้นสุดท้าย เขาเรียกว่าอะไรนะเขียวสามรส เขียวสามรสนะครับ ซึ่ง ต้นแรกสุดแดงจักรพรรดิ ต้นแรกสุดแดงจักรพรรดิ กินผลปีละเทื่อครับ ปีละเทื่อ นอกจากนั้นคือกินตลอดปีครับ โชคอนันต์ แก้วขมิ้น เขียวสามรสครับ ลงปลูกเดือนพฤษภา เริ่มนับเลยครับ ลงปลูกเดือนพฤษภานะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตาม ปีหนึ่งมันสิเป็นแนวใด ครบปีนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ เนี่ย เบิ่งระบบน้ำผม ตัวเดียวครับ ตัวเดียว แผงเดียว แผงเดียว กล่องควบคุมนะครับ กล่องควบคุม ปั๊มไดโว่ แผงเดียว ทั้งสวนครับ รดทั้งสวนครับ เดี๋ยวเปิดอัตโนมัติไว้ก่อน เมื่อกี้ผมปรับเป็นแมนนวล ปรับอัตโนมัติไว้ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ฟาร์มมีศรีสุขครับ